เบลล่าจุกจนพูดไม่ออกรับรู้ข่าวนุ่นหลุยส์ก่อนวันแถลง เบลล่าราณีเปิดใจให้กำลังใจนุ่นรมิดาหลุยส์สก๊อตหลังสูญเสียลูก เผยรู้ข่าวก่อนวันแถลงยอมรับว่าแทบจะพูดไม่ออกและกลั้นน้ำตาไม่อยู่ พร้อมชื่นชมนุ่นว่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีสติมาก ทั้งที่ต้องเผชิญความเจ็บปวดเหมือนถูกกระชากหัวใจออกไป เบลล่านั้นได้เล่าว่าเธอได้ทราบเรื่องจากการพูดคุยกันในกลุ่มนักแสดงพรหมลิขิตและเตรียมนัดกันไปเยี่ยมให้กำลังใจ โดยย้ำว่า อยากให้สังคมหันมาส่งกำลังใจให้ทั้งนุ่นและหลุยส์มากกว่าการตั้งคำถามหรือโทษใคร เพราะไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้น นอกจากนี้เบลล่านั้นก็ยังได้เผยว่าระหว่างถ่ายละครร่วมกัน นุ่นเคยสูญเสียลูกมาแล้วครั้งหนึ่ง และครั้งนั้นทุกคนนั้นก็ได้แต่ support กันอย่างใกล้ชิด ยิ่งทำให้เห็นถึงความเข้มแข็งของนุ่นที่เลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันและเดินหน้าต่อไป แม้ว่าต้องใช้เวลาเยียวยาหัวใจ ท้ายที่สุดเบลล่าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทั้งสองคนยืนยันว่าจะรอจังหวะเหมาะสมเพื่อเข้าไปกอดและส่งกำลังใจด้วยตัวเอง พร้อมขอให้ทุกคนนั้นร่วมกันโอบอุ้มหัวใจของนุ่นและหลุยในช่วงเวลาที่ยากที่สุดนี้ ร่วมส่งเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทั้งนุ่นและหลุยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ